นะเพราะฉะนั้นพี่น้องสรุปได้ว่า นะ ทรัพย์สินสมบัติที่เราไม่ได้จ่ายซะกาตไปนั้น เนาะทรัพย์สินสมบัตินั้นแหละวันอาคิเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะ ทำให้มาสร้างโทษอันตรายนะอาซับแก่เราในวันกิยามะห์ตอนูนะนี่ว่าเป็น ตัวอย่างเปเกะนะเนาะทรัพย์สินเงินทองอื่นๆก็เหมือนกัน Dan satu riwayat daripada setengah orang yang soleh. ส่วนหนึ่งจากการเล่าโตกันมารายงานมาจากคนโซเลห์เล่าให้เราฟัง ถึงแม้ว่าประวัติคนโซเลห์นี่เล่าพี่น้องเอามาเป็นดาลีลหลักฐานไม่ได้ก็ดีแต่เรื่องราวของคนโซเลห์นี่ไม่ใช่นิทานปรัมปราเนและพี่น้องอืม นาว่าไม่โพคะเนและโนเป็นของจริง ระดับคนโซเลห์ที่เขาฟันก็ดีคนโซเลห์ที่เขาเล่าก็ดีนี่ ล้วนแล้วแต่เป็นฮิกมัตที่อัลลอฮฺตะอาลาเปิดให้ นะไม่เหมือนกับนิทาน อ่าแมวกินโน่โน่กินแมวเลยนะนี่บางทีบางทีโพกขึ้นมา อ่านิทานนกบังกากำนกกานี่ก็โพกขึ้นมาเป็นไปน้องกันเนาะอืมแต่นี่นิทานของคนโซเลห์ที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้ฮิกมัตแก่เขาเขาเล่าปะนี่ Bahwasanya adalah ia orang yang soleh itu. คนโซเลห์คนนี้พี่น้อง berkata นะเขาเล่าว่า Adalah aku pada waktu mudaku. คนโซเลห์นี่เล่าว่าฉันนี่ในในตอนที่ว่าฉันนี่ อายุนะไว้ช่วงนุ่มเนนช่วงมูโดนี่ช่วงนุ่มเนน Daripada orang yang menegakkan zakat, แกยอมรับว่าแกนี่เป็นส่วนหนึ่งจากคนที่ menegakkan zakat ไม่ยอมจ่ายซะกาต อืม ไม่ยอมจ่ายซะกาต เนาะ Maka adalah aku mempunyai kambing นะฉันนี่มีแพะเลี้ยงแพะ ครบเลยแหละสี่สิบเหลือ แพะนี่ตาโบเลี้ยงขึ้นมือไปเนาะนะโอ้ยเมละสองเมละสามก็ยังเนาะ อืมไอ้โบเลี้ยงที่ไม่โทกจะโลกกันไปเนาะอาเฉียกวินตีนตายเสีย อืมอย่าไม่กี่วันโยที่เพื่อนดีๆเนี่ยบอกเปลี่ยนชื่อมาให้เราปั๊บไม่กี่วันฮะ เอาลิ้นมันปันนั่นมั่งเดี๋ยวตีนมันพันนี่มั่ง นะว่าไม่โทกกันเนาะอืม แต่คนที่ว่ามันขึ้นมือนี่พี่น้องอะนะพอให้มันดอกเกิดหมายความว่าอืม สี่สิบได้สี่สิบเรื่อง เตนั่นแหละมาก็เทียดออากูkeluarkan zakatnya zakat kambing แต่ฉันไม่ไม่ไม่จ่ายซะกาตแพะ อ่านี่ไม่ยอมจ่าย พอไม่ยอมจ่ายซะกาตนี่พี่น้องอยู่มา maka telah datangkan daku oleh seorang yang fakir อยู่มาวันหนึ่งมีคนยากจนคนหนึ่งได้มาหาฉัน คนปากีรคนยากจน Maka mengadu iyo yo orang fakir คนนี้พี่น้องมาถึงเอามาบอกฉันว่า kepada aku มาบอกต่อฉันว่า sangat berhajat kepada makanan นะคนยากจนนี่มาบอกคนซอเลนี่ว่าจัดเกนี่จัดฮายัดอย่างเร่งโตอาหารไม่ได้กินข้าวมาสองสามวันแล้ว อ่านี่มันเหนื่อย Dan akan kesakitan และก็เจ็บไข้ได้ป่วย อ่า ยากจนนี่แสดงว่าจนจริงๆพี่น้อง อ่าข้าวก็ไม่มีได้กิน อ่าแล้วซาเกะแล้วเจ็บกายได้ป่วยแล้วตาบันเราว่ามาเอ้ยคล่องคล่องมาแล้วนะไม่รู้ว่าปวดหรือว่าลำไส้ข้าวก็ไม่ได้กินอืม คนซอเลนี่บอกว่าพ่อคนจนมาบอกพันนั้นนั้น maka aku berikan akan dia akan orang fakir itu ฉันก็ให้กับคนปากีตคนนี้ ให้อะไรพี่น้อง setengah daripada kambingku ส่วนหนึ่งจากแพะของฉันที่เลี้ยงนั้น satu kibas อ่าให้แกะไปตัวนึง อันนี้ไม่ใช่ใจซะกาตนะโนไอ้นี่คือหมายความว่าเห็นว่ามันจนมันไม่ได้กินก็เอาให้ไปสักตัวนึงอ่าเนี่ย พอให้ไปแล้วพี่น้อง kemudian ภายหลังจากนั้น maka aku tidur pada malam itu คืนนั้นฉันก็นอนหลับ อ่านอนหลับ พอนอนหลับนั้นพี่น้อง maka maka aku lihat di dalam mimpiku ฉันก็ได้ฝัน ได้เห็นในฝันนั้น อ่าเนี่ย ฝันว่าหรือ Maka adalah sekalian kambingku itu ฝันว่าแพะของฉันทั้งหมดนั้น telah berhadap kepada aku ตั้งฝูงนั้นแล้ววิ่งเข้ามาหาฉัน อืม Mencita-cita hendak menunduk iyo yo sekalian kambing akan daku วิ่งที่มาโทมาควิดฉัน ในฝันในฝันอ่าในความฝัน อืม ก็มากันเสียสิบตัวหนึ่งครูก็มานี่ปักเขามาเลี้ยมมานี่พี่น้องอะ พอมาปั๊บนี่ padahal aku tiada kuasa lari daripadanya nyo sekalian kambing itu ฉันก็เสียท่าแล้วนี้วิ่งเร็ววิ่งก็ไม่ไหวแล้วอ่า นะฝูงอะไรที่เลี้ยงไม่ใช่สกัด มาตั้งฝูงพี่น้อง ในความฝันนะเนาะ เล่นนี้เล่นนี้ก็ไม่พ้นเร็วเออกะ Dan tiada seorang boleh menolongi akan daku ขณะเดียวกันไม่เคยสักคนหนึ่งเรียกเรียกก็ไม่เคยช่วยได้ โลกก็เรียกเลี้ยวใครๆกับบัวยิ่งก็เรียกเลี้ยวเรียกคนนั้นเลี้ยวว่าช่วยแต่เออน่าดูเพมา ยกพุงมาเลยจีควิดจีโต้พี่น้อง ไม่เคยช่วยได้ อืม Maka datanglah akan daku nan oleh demikian kibas yang aku sedekahkan itu แต่ท่านใดนั้นมีกีบะตัวนั้นเลย อ่าตัวที่ฉันซอดะกอให้กับคนยากจนคนนั้น ที่มันว่ามันมาอะไรกินมันเจ็บกายได้ป่วยนี่ ไอ้กีบะตัวนั้นเลยมันมาพี่น้องมันนเลาะกันมรกอยตู้ดาริปดออากูมันไปช่วยโทษช่วยคว้างบูเพทางพุ่งนั้นเลยปล่อยไปจากฉัน อืม เนี่ย เออเนี่ย ไอ้ตัวที่มันทำบุญไปนั้นอ่านะตัวมันทำบุญนั้น กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Maka tiap-tiap satu kibah daripada yang hendak mendundukkan daku itu. Hmm. ดังนั้นถูกถูกกีบะถูกถูกเปะเกที่ว่าต้องการที่จะมาโทษฉันนั้น นะ ตั้งพุงนะที่มานั้น maka berdirilah iyo yo kibas itu ไอ้เกตัวที่ฉันทำบุญไปนี่แหละมันมายืนขวางไว้ให้ antaronyo antara kambing kibah itu ขวางพุ่งเปนั้นเอาไว้ Menolongkan dia kan sekalian kambingนั้น dengan sendiri akan daku แล้วมันไปขวาง อ่าเปะฟุ้งนั้นเพื่อปกป้องตัวของฉันให้ปลอดภัย อืม แล้วแต่พี่น้องเนี่ยสำคัญนะ เราฝันปันนี้บางมาใช่ไหมพี่น้อง เออฝันพวกเรานี่ไม่รู้เราไปไรครั้งไหนนะ ฝันตรงนี้เพ่นลุดตรงโน้ไปตรงนั้นพอเอามาหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะเบื่อเบื่อได้โจพี่พี่น้องนะ แต่ของเขานี่นี่เลยเป็นเรื่องเป็นราวนะฝันของคนโซเลมันที่ว่า อ่าแต่แปลกนั้นพี่น้องนะ นะถ้าฝันซ้ำที่ตรงตรงเหมือนกันนั่นพี่น้อง ไอ้นั่นก็คือมักที่จะเกิดจริง อ่าเหมือนครั้งสมัย อ่า อับดุลลอฮ์นะป้าของท่านรอซูลุลลอฮ์เลยครั้งสมัยก่อนดูนะ อับดุลมุตตอลิบดู อืมช่วงที่เก็บฟันอะไรนะที่มักกะมันมีที่หนึ่งเลยมันมีทองอยู่ที่ว่านั้นสามหนเหมือนกันติดติดอ่าเลยพวกนี้ไปขุดที่ว่า อืม นะไอ้เรานี่บุฟันกันเลยเบื่อมานั่งนั่งหนึ่งหนึ่งเออเบื่อได้โชว์พี่นะต่อกันเลย อืม ฟันรถไฟนี่เนี่ยเนี่ยไปออกก็เครื่องบินฮะพอวัวเครื่องบินฮะออกไปห้างรถเครื่องนะไม่รู้อะไรเนาะออกมาทำยาไม่ได้ Demikianlah tiap-tiap satu kambing yang hendak menundukkan daku. ชายโซเล่คนนี้บอกว่าพนันเลยว่าเพตุกตัวพอชีวิงเข้ามาทำลายฉันนี่ไอ้แก่ตัวเนี่ยที่ฉันโซดากอนี่ไปถึงท่อพับไปกว้างพับอาจูดไปเสียตัวหนึ่ง Kemudian หลังจากนั้นมาก็ mengelahkan sekalian mereka itu akan dia นะนะ แต่ภายหลังจากนั้นนี้พี่น้องมาก็ mengalahkan oleh sekalian mereka itu segala kambing เพฟุ้งนั้นเลยเอาชนะได้ akan dia akan kibas itu เกะจานตัวหนึ่งนั้นไม่ไหว <laughs> ตัวที่ทำบุญไปพี่น้อง โบนูตั้งฟุ้ง จนกระทั่งโบนั้นผมมันร่วมกันตั้งฟุ้งปั๊บมันมงมาที่เดียวเกะตัวเดียวพี่น้องนะที่โซดาก็ไปตัวนี้นี่ไม่ไหวเหมือนกันชูดเหมือนกัน ไม่ทัน อ่าเนี่ย Kerana bahawasanya mereka itu sekalian kambingนั้น banyak เพราะว่าเปะมันมากกว่าฟุ้งกัน อ่ามากกว่า Padahal berlo kibas yang aku sedekah itu nan mubtada. Karena dia kan ke ที่ฉันsedekahไปนั้น ialah satu juo เบอร์ตัวหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง โบนูเล่นกันมายกฟุ้ง นะไม่ทานเหมือนกัน เพ่เหมือนกันเกะตัวหนึ่งนี้ก็ที่ชูดเหมือนกัน ฮะพอเกชูดเหลียวเวอที่นั่นฮะไม่ไว้เหลียวเกะตัวนั้นนอนทีเลยพี่น้องโพเพทำทามาตาล้มตังฟุ้งที่นั่น จานก็วิ่งไม่รอดเหลียวเหนื่อยจังเหลียว Kemudian maka aku jago daripada tidurku หลังจากนั้นบานเราว่าฉันตกใจตื่นที่นั่น <laughs> อืม เหล็กนูแกพอได้ช่วยอยู่มั้งนะตัวช่องตัวสามตัวกับสี่ตัวก็เล่นมันมาพรมตั้งฟุ้งมันนั่นกับตัวเดียวพี่น้องไม่ไหว มาพอแกะไม่รอดปั๊บที่นั่นก็ห้า มาตั้งฟุ้งนั่นก็คนโซเล่คนนี้ว่าชานตื่นทันทีตกใจตื่น Dan hampirlah bahawa hendak putus daripada takutku. Nah, nah. และก็ใกล้ที่จะ หมด putus ขาดจากความเกรงกลัวของกูอืม คือหมายความว่าว่าตกใจตื่นนี่บ้านเราว่ามันซากลัวเลยเนาะนะทานอยู่เลยเลยในใจหมายความว่า อ่า เพราะว่าใกล้ๆที่จะหมดความเกรงกลัวในหัวใจก็คือที่มันสะทกสะท้านอยู่นั้น มาโกกาโตอากู kemudian maka kata aku ชายโซเลคนนี้บอกว่าหลังจากนั้นฉันกล่าวขึ้นว่า Demi Allah aku jadikan yang maikutku banyak eh kambing yang satu อืม ก็สาบานต่ออัลลอฮ์ หมายความว่าฉันจะทำให้ยังมาอีกต aku ni banyak he kambing yang satu. อืมฉันจะทำให้ฝูงแพะ อะไรไปน้องอ่ายังมาอิงโกตอากู บาโยนะ สัตว์ที่ลายตามฉันมามากๆนี่ เฮ kambing yang satu นะโอเพ โอเกอ่ายัง satu Dan saya aku sedekahkan dengan dua bagai daripada kambingku. เอาไหมพี่น้อง ชายคนนี้ว่า demi Allah ขอสาบานต่อ Allah Aku jadikan yang maikutku ฉันจะทำให้ ให้ให้ให้ติดตามฉัน ให้ดูแลฉัน ให้ปกป้องฉันนี่ บาโยเฮ kambing yang satu ทำให้มากขึ้นโอเพตัวนึงนั้นตัวที่ว่าแกทำบุญไปแล้วนั้นที่คอยช่วยเหลือแกนั้นดานี่แกว่าแกจะสร้างให้มันมากขึ้น คือเล็กไงว่าตัวนึงไม่ทันแล้วบนูฟุ้งนึงอ่าบนูมาเป็นฟุ้งพี่น้อง Dan saya aku sedekahkan dengan dua bagai daripada kambingku แน่นอนฉันจะทำบุญ อ่าหมายความว่า จ่ายซะกาตไป dengan dua bagai daripada kambingku สักสองส่วนจากแพะของฉัน หมายความว่าทำไปสองส่วนพี่น้องถ้าว่าแพะ อ่าหกสิบตัวก็หมายความว่าอีทำบุญไปสักสี่สิบอืมตั้งซะกัตอะไรหมายความว่า อ่าเนี่ย อันเลือดที่ซะกัตไปลาไปน้องอ่ะนะอ่าแพะสี่สิบเป็นตัวหนึ่งดอกนี่เกี่ยวว่าอีทำสักสองส่วน อ่าจากพุ่งแพะทั้งหมดที่แกเลี้ยง เนี่ย Dan aku taubat kepada Allah Ta'ala และฉันตอบัตต่อ Allah kemudian aku sedekahkan dua bagai daripada kambingku ภายหลังจากนั้นฉันก็ทำบุญsedekah เออที่เป็นซะกัตมังที่ทำบุญไปมังกะ นะ dua suluh และสองส่วนสามจากฝูงแพะที่แกเลี้ยง อืม ตามหมายความว่า อ่าแพะหกสิบตัวเหมือนที่ว่านั่นแหละสองส่วนสามก็สี่สิบนั่นแหละพี่น้องอืม Dan tobatlah aku kepada Allah Ta'ala daripada meninggalkan zakat. แล้วฉันก็ตอบัตต่อ Allah แล้ว นะจากการที่ อ่าเด้นะด้วยการที่ทำการตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่านี่เกเสียจดไปมั่งเหลวนะวะเนาะ ที่ติดค้างนี่ซะกัตต้องจดกันนั่นพี่น้อง เหล็กสมัยปีนั้นยังเหลวต้องจ่ายซะกัตปวดโซ่สองพันห้าร้อยสี่สิบไม่จ่ายที่เท่าใดได้เลยนะห้าพันหาไม้ไว้ นะพอพอโซ่สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดลาวละสองพันห้าที่ไม่จ่ายที่สองพันห้าร้อยสี่สิบสองอันนี้พันห้าสิบปีแล้วถ้าใดพี่น้องรวบโยชน์หมดทั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ อะไร ถ้าเป็นภาษีก็ย้อนหลังเลยพี่น้อง นะต้องจ่ายย้อนหลังหมด อืม อะไรเบื่อช่วงนี้เบื่อชั้นมาสักบาทนึงเลยไม่รู้เลยเนาะมาสักบาทนึงก็แสดงว่าที่อดีตนี่ถ้ากับ ติดดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮักกุลลอฮ์ นะต้องเคลียร์ด้วย Dan sungguhnya telah aku lihat yang ajaib-ajaib daripada kasih sayang kibas yang aku sedekahkan itu dengan dia, dengan kibas itu. และชายโซเลคนนี้ลาวาฉันได้พบเห็นสิ่งแปลกๆมาก ได้จากอะไรล่ะ kasih sayang kibas จากแกตัวที่ฉันรักนี่แหละที่ฉันซอดกอไปเนี่ย daripadaศัตรู akan daku daripada kambingku yang lain นะ หมายความว่าสิ่งที่แปลกๆนี่ที่ได้พบเห็นที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เห็นนี่ นะจากเกจากเพที่ฉันรักนี้ฉันได้ทำการซอดกอไปอืม ถึงไหนล่ะสิ่งที่แปลกนั้นล่ะ daripadaศัตรู akan daku daripada kambingku yang lain จากศัตรูของฉันซึ่งมาจากแกะตัวเอื่นๆเพะตัวเอื่นๆที่มาพยายามทำร้ายฉันนั้น นะก็โดยสาเหตุว่าเพะแกะนี้แหละนะที่ฉัน ได้ทำบุญไปได้จ่ายซะกาตไป นะเพราะฉะนั้นพี่น้องสรุปได้ว่า นะ ทรัพย์สินสมบัติที่เราไม่ได้จ่ายซะกาตไปนั้น เนาะทรัพย์สินสมบัตินั้นแหละวันอาคิเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะ ทำให้มาสร้างโทษอันตรายนะอาซับแก่เราในวันกิยามะห์ตอนูนะนี่ว่าเป็น ตัวอย่างเปเกะนะเนาะทรัพย์สินเงินทองอื่นๆก็เหมือนกัน ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์